บอกลา Step Up Ring เพราะว่ามีนี่ H and Y Revoring Variable Adapter Ring ครับ
H and Y's very first Kickstarter campaign for the brand's latest innovation. Meet the Revoring.
ก่อนจะเริ่มรีวิว นี่ใบเสร็จนะครับ ให้รู้ว่าเราซื้อมาเองนะ เราซื้อมาแล้วเราเสียเงินแล้วรีวิวได้นะครับสำหรับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ คือเป็นสิ่งที่เราต้องการมาหลายปีมากเลยนะ เราเคยถามว่าทำไมเขาไม่ทำให้ฟิลเตอร์ใส่ได้กับหลาย ๆ ตัวง่าย ๆ โดยที่พกอันเดียวอะแต่ตอนนี้คือมีแบรนด์นี้นะครับ ทุกคนที่คิดออกมาแล้วนะ คือ H and Y Revoring Variable Adapter Ring นะครับ มาเรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้า Revoring ก่อนนะครับทุกคน Revoring นะครับ Variable Adapter Ring นะครับหรือว่า Variable Filter Adapter นั่นเองนะครับ Revoring จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาจะคล้ายๆฟิลเตอร์นะครับ แต่จะหนาหน่อย อย่างตัวนี้นะครับที่เราซื้อมาจะเป็น หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบสอง คือเลนส์หน้า หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบสอง เนี่ยจะสามารถใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งหน้าเลนส์ของทุกตัวหรือทุกแบรนด์เนี่ยน่าจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ จากการแกะกล่องออกมานะครับ ข้างในเนี่ยจะมี สอง ตัวนี้ เป็นเพาแล้วก็เป็นตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็จะมีคู่มือของเขานะครับ อยู่ในกล่องด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจกล่อง หน้าหลัง โอเค ต่อไปเราจะมาบอกนะทุกคนว่าทำไมจะต้องมีเจ้าตัวนี้ ปัญหาที่ทำให้เราต้องมีเจ้าตัว Revoring อ่ะคือนี้ Step Ring Step Ring อ่ะเวลาเราพกจริง ๆ แล้วอ่ะมันจะมันจะเยอะมากเป็น สิบ สิบ อันเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะประกอบฟิลเตอร์ไหนเข้ากับเลนส์ไหน แล้วยิ่งนะครับฟิลเตอร์ วี เอ็น ดี พวก Variable เอ็น ดี กับพวก ซี พี แอล เนี้ยมันจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ยิ่งเราซื้อหน้าเลนส์ใหญ่อะมันยิ่งแพงอยู่แล้วถูกไหมทุกคน เราจะซื้อฟิลเตอร์พิเศษพวกนี้มาเพื่อใช้กับทุกๆ ขนาดของหน้าเลนส์เนี้ยมันก็ไม่ใช่ด้วยทั้งเวลาทั้งโอกาสในการใช้งานใช่ไหมครับ ก็เลยเกิดตัวนี้ขึ้นมาเป็น Step Ring ไว้ทำอะไรนะครับ Step Ring ผมทำให้ดูเลยกันนะครับ อย่างฟิลเตอร์เนี้ยเป็นฟิลเตอร์หน้า แปดสิบสอง นะครับ เราประกบเข้าอ่าอันนี้เป็น step Step Ring หน้า แปดสิบสอง พอดี แปดสิบสองไปเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็หมุน โอเค แปดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ก็คือฟิลเตอร์หน้า แปดสิบสอง ใช้กับเลนส์หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ได้แล้ว อย่างผมมี Sony นะครับ เจ็ดสิบ สองร้อย G Master นะ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็ใส่ได้พอดีประมาณนี้ หลังจากที่เราใส่ Step Ring เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องใช้เลนส์ สามสิบห้า ล่ะ เออ เลนส์ สามสิบห้า เนี่ยจะมีขนาดหน้าเลนส์นะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิล เท่ากับว่าเราต้องมาหาอีกว่าอ่ะจาก แปดสิบสอง ไป ห้าสิบห้า หรือ เจ็ดสิบเจ็ด ไป ห้าสิบห้า นะครับ อันนี้เป็น เจ็ดสิบเจ็ด ไป ห้าสิบห้า พอทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะสามารถใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้กับเลนส์สามสิบห้าได้ แต่เราต้องเปลี่ยนกลับล่ะถ้าเปลี่ยนกลับแปดสิบสองก็สบายไปถอดทุกอย่างออก หมุน กลับมาใส่เลนส์หน้าแปดสิบสอง
เราว่าขอขอเจ็ดสิบสองร้อยดีกว่า
อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เจ็ดสิบสองร้อยหน้าเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ต้องมาหมุน
เราว่าเมื่อกี้สามห้าก็สวยนะขอระยะสามห้าดีกว่า
พี่เก็บกดจากลูกค้า <laughs> จริงๆพี่เก็บกดจากลูกค้าเนี่ยเอาอะไรนะ
แล้วว่าขอขอสามห้าดีกว่า
ขอสามห้าเอาถอด มันก็จะ หมุนไปหมุนมาถอดไปถอดมาอะไรอย่างนี้ค่อนข้าง หลายขั้นตอนค่อนข้างเยอะไปหน่อยแต่พอมีตัว Revoring นะครับเดี๋ยวเราใช้ Revoring ให้ดู Revoring หกสิบเจ็ดไปแปดสิบสองนะครับใช้ฟิลเตอร์แปดสิบสองมิลนะ หมุน ฟิลเตอร์หน้าแปดสิบสอง เข้าไปกับตัวอะแดปเตอร์ก่อน เสร็จแล้วเราจะใช้เลนส์หน้าเจ็ดสิบเจ็ด หมุนให้มันเข้ามานิดนึง ใส่ลงไป ปล่อย ใช้ได้แล้ว ไม่หล่นเอาลูกค้าสั่งเปลี่ยนเลนส์ ปึ๊บเราหมุนออก ตัวนี้มาใส่ ปึ๊บเปลี่ยนอีกไหมเปลี่ยนนะเปลี่ยนอีกได้อีกอ่าเปลี่ยนอีกได้อีกนะครับอันนี้ หมุนไปปลดปึ๊บกลับมาตัวเดิม เห็นไหมครับไวขึ้นเยอะ save เวลาขึ้นเยอะแล้วสะดวกขึ้นเยอะเราไม่ต้องพกแบบเนี้ยไปให้แบบ เราก็เลยซื้อตัวนี้มาทำงานนะครับแต่ตัวเนี้ยข้อจำกัดมันก็ยังมีอยู่นะไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่เลนตัวหน้าเลนแบบเล็กสุดเลยจนแบบหน้าเลนใหญ่สุดเลยนะครับเพราะว่า H and Y Revoring ครับมันจะมีประมาณสี่ขนาดด้วยกันนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ว่ามีขนาดอะไรบ้างแต่เราตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราดูขนาดเลนของเราทั้งหมดก่อนอย่างเลนที่เรามีอ่ะเจ้าตัวนี้ถือว่าครอบคลุมแล้วเพราะว่าระยะหน้าเลนส่วนใหญ่ของเรามันอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบสอง เท่ากับว่าเราสามารถพกฟิลเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวแล้วสามารถใช้กับเลนส์ทุกตัวที่เราเอาไปทำงานได้เลย หลังจากที่เรารีวิวมานะครับตัวนี้มันจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้เราซื้อมาจากร้านซูมคาเมล่านะครับตอนที่เราดูอ่ะมันจะมีขายสองแบบคือเป็น adapter ring อย่างเดียวสำหรับคนที่มีฟิลเตอร์อยู่แล้วกับอีกอันนึงอ่ะเขาจะขายพร้อม วี เอ็น ดี กับ ซี พี แอล Filter ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับลองติดต่อไปที่ที่ร้านซูมเลยก็ได้นะครับตอนนั้นที่เราจะซื้ออ่ะเราเจอใน Shopee เป็นการ pre-order จะต้องรอของประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันแต่ทีเนี้ยทุกคนเราไปเจอกับรุ่นพี่เราคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเดินไปซื้อมาที่หน้าร้าน เออสาขา พารากอนมั้งเราก็เลยไปเช็คกับในไลน์เขาว่ามีที่ไหนตอนนี้มีบ้างหน้าร้านก็ยังมีอยู่บ้างนะครับลองติดต่อสอบถามได้เลยแล้วก็สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับส่วน Zoom Camera นะครับถ้าได้เข้ามาดูอันนี้เราซื้อเองแต่ถ้าจะให้รีวิวเราไม่ติดเลยนะครับ